ไปสัมผัสก่อน พี่ระบายสีนี่เรายังไงพี่
อุ้ยท่านเย็นมากสาธุสาธุสาธุเป็นบุญของลูกมากเลย
อ๋อลอยท้ายเรือตอนกลับ
ทุกคนเป็นบุญมากเลยเย็นมาก
สาธุครับ อ่ะ นะครับพี่แป๊บนึงนะ จะได้ไม่
เนี่ย
นะ
ท่านทุกคนดูนะว่าท่านอยู่ในน้ำ170
มาพี่
ปีใช่ไหมคะ170 ปี
ครับ
สาธุขอโทษนะคะ
ช่วยกันลุก
สาธุสาธุสาธุ
ครับ
ปล่อยไปเรื่อยๆตรงนี้นะ แบบนี้นะคะแบบนี้
สาธุสาธุด้วยกันนะครับทุกคนสาธ
ปล่อยไปเรื่อยๆนะ
ุ
อ๋อ นี่
อ๋อลงมาทางนี้นะครับโอ้ดูดิครับทุกคน
โอ้ย งดงามมาก
โอ้โหโอ้เดี๋ยว
โอ้โห เดี๋ยวขอยืนหน่อยนะ
โอ
สา
้
ธุเหมือนจริงๆพี่เมื่อกี้ขนลุกเลย
สาธุสาธุ เนาะ
แบบลมพัดเลื้อยเหมือนพญานาคเลยอ่ะทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้อ่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยอ่ะ โอ้ขนลุกเลยครับ
ขนลุกจริงเมื่อกี้อ่ะลมแรงพัด
ขนลุกทั่วตัว
โอ้ย แก้จากนั้นอุ้ยเมื่อกี้ขนลุกเลยทุกคน
แป๊บนึงครับพี่
ลมมาพัดท่านผืนเดียวเหมือนองค์พญานาคเลื้อยเลย
เอามาช่วยกันลุกทุกคน
สาธุ เดี๋ยวนะมัดไปด้วยกันสาธุ นี่เขาเรียกว่าห่มผ้าให้พระธาตุนะคะทุกคน
สาธุสาธุ
9 เมตรนะ ยาวสุด
ลุงเรือ คนครับ
สาธุสาธุสำเร็จสำเร็จสำเร็จสาธุ
นะครับ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะมั่นคงนะคะนี่สำเร็จมั่นคงสาธุมีชื่อของพี่น้องนพเก้าทุกคนอยู่ในนี้แล้วนะคะสาธ
สา ธุสาธุสาธุ
ุ โอ้ยสาธุสาธุสาธุค่ะรับพลังจากบอสนะคะ
โอ้ พลังงานดีมากครับ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จสาธุทีนี้อันนี้มาลอย
โอ้พลังงานดีมากๆ